จากสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงในภาคเหนือในปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นน้ำท่วมครั้งที่สามแล้วค่ะ จากรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาสร้างความเสียหายให้กับประชาชนนับหมื่นครัวเรือน หลายคนก็เลยอาจเป็นกังวลถึงสถานการณ์น้ำในปีนี้ บางก็กลัวว่าจะซ้ำรอยมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บางก็กลัวเรื่องของการระบายน้ำลงสู่เขื่อน รวมไปถึงในบางพื้นที่อะค่ะ ไม่ได้แค่น้ำท่วมนะคะ แต่ยังมีบางพื้นที่ที่แห้งแล้งจนต้องบวงสรวงขอฝนด้วย ทั้งหมดทั้งปวงที่ว่ามานี้ประกอบด้วยหลากหลายปัจจัยค่ะ และหนึ่งในนั้นคือปริมาณฝนที่หนัก โดยมีภาวะโลกรวนหรือ Climate Change เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญหนึ่ง วันนี้ Element จะเล่าให้ฟังค่ะว่าภาวะโลกรวนเนี่ยมีผลกระทบอย่างไรต่อปริมาณฝนของประเทศไทยบ้าง ข้อมูลที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะนำมาจากสถิติของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ของคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ ซึ่งเราเลือกมาเฉพาะ สิบ ปีล่าสุด คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราใช้ทั้งปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย ปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญา น้ำท่วม ภัยแล้ง และพายุหมุนเขตร้อนที่พัดเข้าชายฝั่งประเทศไทย อธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยเกิดจากกระแสน้ำร้อนพัดพาเข้ามาในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออก ซึ่งก็คือฝั่งอ่าวไทยของเรานั่นเอง ความร้อนที่เข้ามาพร้อมกับกระแสน้ำตรงนี้ค่ะ จะส่งผลให้ที่ที่เกิดปรากฏการณ์นี้จะเกิดภัยแล้งขึ้นมา กลับกันค่ะ ปรากฏการณ์ลานีญาคือปรากฏการณ์ของกระแสน้ำเย็นที่เข้ามาค่ะ ทำให้นำพาเอาความชื้นรวมไปถึงปริมาณฝนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยก็คือเป็นชื่อของปรากฏการณ์พายุที่เกิดขึ้นในคาบสมุทรเขตร้อนทั้งหมดนะคะ ซึ่งมีความรุนแรงด้วยกัน สาม ระดับค่ะ คือ depression โซนร้อน แล้วก็ไต้ฝุ่นค่ะ ซึ่งจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นะคะ จากกราฟนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ฝนเนี่ยค่อนข้างขึ้นอยู่กับปรากฏการณ์ธรรมชาติระหว่างปีอย่างชัดเจนค่ะ อย่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ประเทศไทยเจอสถานการณ์ภัยแล้งที่มีส่วนหนึ่งมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญค่ะ ทำให้ปริมาณฝนเฉลี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบ ปีเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้าดูในปีที่เกิดปรากฏการณ์ลานีญานะคะ ปริมาณฝนจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก อย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ปริมาณฝนเฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนที่เท่ากับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเกิดอุทกภัยใหญ่ในภาคกลางของประเทศ ไม่เว้นแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครค่ะ หรือแม้กระทั่งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเจอปรากฏการณ์ลานีญาอีกครั้งหนึ่ง บวกกับปริมาณน้ำฝนที่สูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตรนะคะ ถือว่าเป็น สถิติที่สูงสุดเท่าที่ประเทศไทยเคยเก็บมาเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าความผันแปรเนี่ยเกิดขึ้นในช่วง ห้า ปีหลังอย่างชัดเจนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราเจอกับเอลนีโญ สอง ปีติด ในขณะเดียวกันเราเจอลานีญาใน สอง ปีต่อมาคือปี หกสี่ กับ หกห้า ก่อนที่จะผลัดมาเป็นเอลนีโญอีกครั้งหนึ่งในปี หกหก นะคะ ซึ่งเอลนีโญครั้งหลังสุดนี้มีผลมาจนถึงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยค่ะ แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรามีสถิติรายภาคมาพูดคุยกันด้วย อย่างภาคเหนือซึ่งเกิดอุทกภัยในปีนี้ ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยสูงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนน้อยที่สุดนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาดูกันที่ภาคกลางนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และน้อยสุดอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ มิลลิเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ จากสถิติทั้งหมดเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าตัวแปรสำคัญที่พูดถึงปริมาณฝนเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงสภาพภูมิศาสตร์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่นเรามาดูที่ภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งเป็นภาคที่อยู่ติดกับทะเลมีความเป็นอ่าวอย่างชัดเจนนะคะ อยู่ที่สถิติมากสุดคือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ส่วนน้อยที่สุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร คือปริมาณน้อยสุดของภาคตะวันออกเนี่ยใกล้เคียงกับมากที่สุดของภาคเหนือและยังมากกว่ามากที่สุดของภาคกลางซะด้วย กลับกันค่ะ ปริมาณน้ำฝนสูงสุดของภาคอีสาน ซึ่งเรามีภาพจำว่าเป็นที่ราบสูงสองแหล่งใหญ่ในประเทศนะคะ ก็คือมากสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และน้อยสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสอง มิลลิเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ส่วนในกรณีของภาคใต้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยกันจากความเป็นสองมหาสมุทร ก็คือในฝั่งตะวันตกจะเป็นมหาสมุทรอินเดียนะคะ ก็คือฝั่งทะเลอันดามันนั่นเอง ส่วนฝั่งตะวันออกก็คือเป็นพื้นที่อิทธิพลของมหาสมุทรแปซิฟิก หรือก็คือฝั่งอ่าวไทยนั่นเองค่ะ อย่างฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยของน้ำฝนสูงกว่าฝั่งตะวันออกนั่นเองค่ะ อย่างเช่นทางฝั่งตะวันตกเนี่ยค่าเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนของฝั่งตะวันออกมากสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งอยู่ในปีเดียวกันคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ ใดๆก็คือสิ่งที่เราเห็นจากกราฟทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าสถิติฝนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ปีที่เกิดปรากฏการณ์ลานีญาอย่างชัดเจนอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีผลกระทบต่อส่วนบนของประเทศ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ภาคใต้นะคะได้รับอิทธิพลจากพายุฝนที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ปีที่ปริมาณฝนน้อยที่สุดเนี่ยจะอยู่กับปีที่เกิดภัยแล้งและปรากฏการณ์เอลนีโญเป็นหลักค่ะ ทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นปีที่เกิดปรากฏการณ์ภัยแล้งที่ค่อนข้างหนักในประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ แต่ใดๆก็คือสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถพยากรณ์ปัจจุบันได้ยังไง คำตอบก็คือยากมากนะคะ มาดูที่กราฟกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ น้ำฝนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำกว่าปริมาณค่าเฉลี่ยและค่าปกติ สามสิบ ปีเลยทีเดียว ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด มิลลิเมตรนะคะ แต่เป็นที่คาดการณ์กันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ปริมาณฝนก็จะไม่ได้แตกต่างไปจากปีที่แล้วแต่อย่างใด คือประมาณการอยู่ที่ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม มิลลิเมตรนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ สถิตินี้ก็ยังเป็นสถิติคาดการณ์เท่านั้น เพราะว่าตามกำหนดของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วเนี่ย ฤดูฝนจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนตุลาคมถึงต้นพฤศจิกายนนี้นะคะ โดยที่ปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะมากที่ภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้จับตาดูเดือนตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ประเทศไทยกำลังจะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ลานีญานะคะ และจะส่งผลไปจนถึงประมาณเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสลับไปมาระหว่างน้ำล้นกับน้ำแล้งเป็นสัญญาณที่สำคัญที่บอกได้ว่าภาวะโลกรวนหรือ Climate Change เนี่ยเป็นเรื่องจริง ประเทศที่ส่งออกผลผลิตทางการเกษตรอย่างไทยเราเองก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นและอาจทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันค่ะ ภาครัฐและทุกภาคส่วนของสังคมเนี่ยไม่ควรเพิกเฉยต่อสถานการณ์น้ำในขณะนี้นะคะ เพราะว่านอกจากการช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ทันท่วงทีแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเตรียมการเรื่องของการระบายน้ำให้ชัดเจนด้วยค่ะ เพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe Elements ในทุกช่องทางด้วยนะคะ